สวัสดีค่ะ พันแสงรุ้งระยะนี้นำเสนอชุดคนอาข่านะคะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่น่าสนใจแล้วก็โดดเด่นมากเลยทีเดียวเมื่อพูดถึงพิธีโล้ชิงช้าของคนอาข่าหลายๆคนก็รู้จักคุ้นเคยมีภาพจำเพราะว่านำมาเป็นจุดเด่นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวหรือว่าสัญลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์นี้แต่มีใครสักกี่คนที่จะรู้ว่าพิธีโล้ชิงช้าของคนอาข่านั้นสำคัญและมีความหมายเป็นอย่างมากในกลุ่มชาติพันธุ์นี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรู้จักพิธีโล้ชิงช้ากันให้ลึกซึ้งในพันแสงรุ้งค่ะ
โอ้
เป็นวุ้นจากธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติเปรี้ยว
อือฮึ
อันนี้กินได้
มีเปรี้ยวนิดๆ
เปรี้ยวยำใส่พริกป่นนี่นี่นี่ ก็ใส่
ทีมงานพันแสงรุ้งตามไปดูความอุดมสมบูรณ์ในไร่ข้าวของชาวอาข่าที่บ้านแสนเจริญตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะ
มาเบอร์จะสมเด็จยา มาเลยไงฮะ มาเบอร์สมามาเบอร์ชาเลยมียาเฮ
ไร่ดั้งเดิมของอาข่ามองไปเหมือนมีแต่ต้นข้าวแต่จริงๆแล้วปลูกแบบผสมผสานหมุนเวียนให้เก็บกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ
นี่เข้ากลาง
ไอ้นั่นเหมือนกับจะเป็นพวกทานตะวัน
ทาตะวันทาตะวันใช่
ใช่ไหม ทานตะวันข้าวโพดมะเขือ ที่เล็กๆขนาดประมาณนี้เองเนี่ย แค่มะเขือก็มีอยู่อย่างน้อยสามพันแล้วก็หย่อมอื่นๆก็จะปลูกกัน
อันนี้พริกพี่มีหลายพา อันนี้อีกพาหนึ่ง อันนี้อีกพาหนึ่ง
คนละพันกัน
คนละพากา
สองพัน
อันนี้อีกพากา
ข้าวและผักสดๆจากไร่ อาหารมื้อใหญ่ที่ไม่ต้องซื้อหา รสชาติดีและน่าประทับใจค่ะ
ทุกอย่างไม่ได้เราทุมะเขือพี่อะไรทำนี่ทำอยู่ทุกคนเนี่ยไม่ไม่ทำแล้วไม่ได้จริง ถ้าบางคนแล้วไม่มีเงินเดือนแล้วไปซ้อจีที่ไหนไม่มีซื้อจีก็ลาจ้างเขา
ไร่ข้าว สำคัญและเป็นศูนย์กลางชีวิตในวิถีดั้งเดิม อาข่าจึงมีพิธีกรรมความเชื่อมากมายที่เกี่ยวข้องกับผลผลิต เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะมีความมั่นคงทางอาหารตลอดทั้งปีและตลอดชีวิต
พิธีกรรมที่อาข่าปฏิบัตินี่ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตรเยอะนะครับกลายเป็นว่าพิธีกรรมเนี่ยคล้ายกับเป็นตารางปฏิบัติ ตารางปฏิบัติในการที่จะ ประกอบกิจกรรมทางการเกษตรอย่างถ้ามีนาเมษาเนี่ยคือการเตรียมพื้นที่กำจัดวัชพืชมีการเผาหลังจากเผาเสร็จก็จะมีพิธีกรรมหยุดการเผาไฟทีนี้เมื่อพฤษภาปุ๊บจะเข้าหน้าฝนแล้วเราก็จะมีพิธีปลูกข้าวก็จะทำพิธีที่ไร่ อย่างถ้าเป็นเดือนที่คนอาขาเรียกว่าเป็นเดือนชอละ ชอเนี่ยแปลว่ากระโดด ลาเนี่ยแปลมาจากเดือนก็เดือนที่กระโดดถ้าแปลเป็นอย่างนี้นะแต่ความเป็นจริงก็คือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนก็คือการโล้ชิงช้า
ประเพณีโล้ชิงช้าทำกันในฤดูฝนราวเดือนสิงหาคม เป็นช่วงที่ต้นข้าวกำลังเจริญงอกงาม พันแสงรุ้งค้นหาความหมายและคุณค่าของพิธีกรรมนี้ เพื่อทำความเข้าใจวิถีและจิตวิญญาณของอาข่า ไปกันที่บ้านอาผาพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ
亚马西他面特来浪，七八所看见马特里呀，阿达老吉马西他牛特来浪。
เทศกาลโล้ชิงช้ากำหนดไว้สี่วัน วันแรกเป็นพิธีเซ่นไหว้บรรพชน ผู้หญิงอาข่าในชุดเต็มยศมาตักน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์ ในชุมชนอาข่าดั้งเดิมจะมีแหล่งน้ำลักษณะนี้เพื่อนำน้ำมาใช้ประกอบพิธีกรรมสำคัญสำคัญค่ะ
เป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ต้องมาทำพิธีกรรมเซ่นไหว้ กับบรรพบุรุษที่ ของตนเองที่เรานับถือกราบไหว้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสะอาดก็ดีความบริสุทธิ์ก็ดีและความสมบูรณ์ใส่ชุดเต็มยศเนี่ยหมายถึงเป็นการเคารพนั่นแหละครับ ก่อนจะตักก็ต้องทำจิตใจให้สะอาดเบิกบานหน้าล้างหน้าล้างตาล้างขาอะไรต่างๆแล้วก็ล้างไอ้วัสดุภาชนะที่จะใส่
ที่บ้านอาผาพัฒนาหลายครอบครัวยังใช้น้ำเต้าเป็นภาชนะค่ะ
นี่ใครก็นี่ทางผู้คนนี่ใช่แล้ว
อ๋อ ก็คืออันนี้เหมือนเอาไว้ตัก อันนี้เหมือนเป็นขวดน้ำ
เออ
อืม
น้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้สำหรับกระบวนการทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่แช่ข้าวเหนียวและล้างอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ขนมสำคัญในพิธีก็คือข้าวปุก ตำข้าวเหนียวผสมงาดำค่ะ
ในอดีตนะครับมีเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบเขาก็เลยตำข้าวปุกทำเป็นแผ่นขนไปไหนก็ได้ง่ายต่อการกิน ในอดีตก็คือใช้ในการที่เอาตัวรอดนะเนาะก็เลยเป็นตัวแทนเรื่องข้าว
เครื่องเซ่นไหว้มีอะไรบ้างคะพี่อภร
ไก่ก็น้ำชา
อ่า
เราใส่ชะน้อย
อืม
เรา
ค่ะ
และข้าวปู ข้าวเหนียว ห้าอย่าง
ทั้งหมดห้าอย่างนะคะ
ในเทศกาลโล้ชิงช้าเนี่ยเป็นการเชิญผีบรรพบุรุษของเราเชิญมาแล้วก็มาเข้ามาเยี่ยมบ้านแล้วตอนนี้เทศกาลนี้เนี่ยเขาจะอยู่กับเรานะครับ
หิ้งบรรพชนอยู่บริเวณมุมห้องซึ่งเป็นที่นอนของฝ่ายหญิง
ก็ถือว่าบริเวณตรงนี้เป็นหิ้งบูชาเป็นบริเวณที่บูชาผมพยายามใช้ว่าตู้นะแต่ว่าถ้าภาษาอาขาเรียกว่าปอลอปอทุก็บรรจุอุปกรณ์เครื่องเซ่นไหว้มีถ้วยมีขันโตกเล็กๆการเซ่นไหว้ก็คือเราเรียกว่าอัปเพโลจาก็หมายถึงว่าเป็นอาหารเทพเจ้านี่นะถ้าแปลตรงๆ
การเซ่นไหว้บรรพชนเป็นช่วงเวลาเฉพาะสมาชิกในครอบครัวขณะทำพิธีทีมงานต้องออกไปรอข้างนอกค่ะ
อย่างทีมงานนี่ก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำได้
การเซ่นไหว้เนี่ยจริงๆแล้วคนภายนอกไม่ให้เข้าเลย
อืม
อันนี้ขณะทีมงานมีโอกาสได้ไปเห็นพิธีกรรมเนี่ยถือว่าถือว่าเปิดมากนะถือว่าในมิติเวลานี้คือเปิดมากเขาปิดประตูเลยนะครับ ในครอบครัวสมาชิกกี่คนก็แล้วแต่สองคนสามคนสี่คนอยู่ในบ้านนะนะปิดประตูเลยแต่ถ้าใครมีแขกขึ้นมาบ้านก่อนที่เราจะเซ่นไหว้แขกนี้ต้องอยู่ข้างนอกนะครับคือไม่ถึงเขาทำพิธีแค่ภายในถือเป็นเรื่องความบริสุทธิ์มากๆ
วันที่สองเป็นวันสร้างชิงช้า อาข่ามีชิงช้าหลายรูปแบบค่ะ แบบนี้คล้ายชิงช้าสวรรค์เลยนะคะเรียกว่ากะลาลาเชอ แต่ละบ้านมีชิงช้าเล็กสำหรับเด็กๆในครอบครัวด้วยค่ะ ส่วนนี้เป็นชิงช้าใหญ่ของชุมชนอันเก่าอายุครบหนึ่งปีหรือแล้วขุดหลุมฝังเสาชิงช้าใหม่ในตำแหน่งเดิม
ก็เวลาทำงานเนาะถ้าฝนตกอย่างนี้ก็คนที่จะไปตักไม้หรือว่าทำกิจการอะไรนี่มันลำบากนิดนึง
อืม
แต่ว่าตั้งแต่บรรพบุรุษเราก็ทำมาอย่างนี้อาคารมีความเชื่อว่าถ้าเวลาที่มีเทศกาลอย่างนี้ใช่ไหมถ้าฝนตกเนี่ย มีความเชื่อว่าผลผลิตข้าวเนี่ยจะพอกินตลอดปี
ค่อยยกเสาใส่ไปปุ๊บก็จะช่วยกันตะโกนสามครั้งยกไป กระทุ้งมาเซอ ยกขึ้นมากระทุ้งมาเซอ เซอเซอเนี่ยมันมันคล้ายๆว่าชัยโยอะไรประมาณนี้นะ
การสร้างชิงช้าให้แข็งแรงสมดุลไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นโอกาสรวมพลังครั้งสำคัญของชุมชน
เราจะเห็นว่าแต่ละคนก็จะมีบทบาท เด็กรุ่นใหม่เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ พละกำลังส่วนใหญ่ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นทั้ง ในเรื่องของการให้กำลังใจด้วย ทั้งในเรื่องของการสอนคล้ายๆเป็นผู้นำในในการทำเสาชิงช้าให้สำเร็จรุ่ล่วงได้ดี